<coughs> ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วนะจ๊ะ แกงเสร็จแล้ว <coughs> ทำก่อสร้างทั้งวันนะคะ <coughs> ต้องปิดหน้าตลอดนะคะขี้ฝุ่นเยอะมากเลยก่อสร้าง ค่ะ หิวพักก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะกิน แกงผักบุ้งเย็นตาโฟนะจ๊ะ แกงผักบุ้งเย็นตาโฟ อร่อยมาก เปรี้ยว ไม่ต้องเติมมะขามเปียกเลยค่ะ อร่อยมาก ใส่กะทิตั้ง4กระป๋องนะคะ เข้มข้นมากค่ะ ไม่เคยกินนะคะเพิ่งครั้งแรก อร่อย เปรี้ยวๆค่ะเปรี้ยว เปรี้ยว วันนี้ไม่ได้ทานข้าวมานะคะ เก็บกวาดบ้าน อร่อยมาก เปรี้ยว อร่อยมากค่ะ ใบมันมันๆ ก้านมันจะเปรี้ยวๆ อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ เหนื่อยทำงาน มือไม้ดำหมด ใส่ถุง ทำความสะอาดทั้งวันนะคะ แซ่บหลาย แซ่บหลาย ว้า ของเต็มไปหมด เต็ม พรุ่งนี้ตำมะละกอ ซื้อมะละกอมานะคะ มะละกอ ลูกนี้ก็ 5 ยูโรค่ะ ลูกนี้ก็ประมาณ 180 บาทค่ะ 180 บาท มะละกอ 180 บาทนะคะ ว้าว แซ่บ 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 ไปเอากุ้งมานิดหน่อย กุ้งนะคะ กุ้ง ทานกุ้งนะคะ กุ้ง <coughs> เอากุ้งมาใส่หม้อหุงข้าวนะคะ ไม่มีเตา คั่วๆ แล้วก็กินนะจ๊ะ เตาไม่มี กินแบบง่ายๆ ค่ะ ไม่มีเตาทำกินได้จ้ะ หม้อหุงข้าวสองใบ อีกใบหนึ่งก็หุง อีกใบหนึ่งก็หุงข้าว อีกใบหนึ่งก็ทำกับข้าว อยู่ได้แล้วจ้า อร่อยนะจ๊ะ รกหน่อยนะคะ เพราะว่า เก็บเอาของมาไว้ตรงนี้ก่อน ครัวยังไม่เสร็จ ไฟมันไหม้ ครัว อิ่มแล้วค่ะ เจริญอาหาร ขอบคุณอาหารนะจ๊ะ ทำอยู่คนเดียวเหนื่อย ชีวิตอยู่ที่นี่ก็เหนื่อยเหนื่อยจ้ะ ต้องสู้นะคะ สู้ สู้ มือไม้ดำหมด ตอนนี้ช่างก็มาขูดกระดาษออกให้นะคะ ดำควันเขม่าดำปี๋เลยที่บ้าน ค่อยทำครัวใหม่นะจ๊ะ อีก 2-3 วันก็คงจะได้บ้านสวย ครัวสวยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ทนไปก่อน ทนความลำบากไปก่อนนะจ๊ะ เหนื่อยมากเลยจ้ะ ภัยพิบัติ ดีไม่เป็นอะไรมากนะคะ ถ้าเป็นมากนี่สงสัย โอ้ แย่ โอ้ย เก็บอยู่คนเดียว คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ มีอะไรดีๆ จะนำมาเสนอ แต่คลิปนี้คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขออภัยด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ